เอาเรามาดูนะ งวดนี้สำหรับเจ็ดวันเกิดจะมีเลขนำโชคเป็นเลขใดบ้าง ใครที่เกิดวันอะไรเนี่ยพิมพ์เลขของตัวเองขึ้นมา ส่วนใครเนี่ย ที่ ยังไม่แน่ใจเลยว่า เอ๊ะงวดนี้อะไรเด่นเนี่ย อาจารย์แนะนำอย่างนี้นะ เราลองจด ให้ครบทั้งเจ็ดวันเลย แล้วเราลองสังเกตดูว่าเลขไหนที่เด่น เลขไหนที่ซ้ำกันแล้ว ถ้าใครที่จดไม่ทันนะ กดมาที่โปรไฟล์จะเข้าไปที่ ไลน์ ของอาจารย์นะ พอกดเข้าไปที่ ไลน์ แล้วบอกว่าขอสรุปเลขอาจารย์จะสรุปเลขเจ็ดวันเกิดให้ ดีไหม ดังนั้น เคล็ดลับข้อแรกคือจด ให้ครบทุกเลข ใครที่เกิดในวันอาทิตย์ เลขเด่นได้แก่ เลขห้าเลขหกเลขหนึ่ง อาทิตย์นะเลขห้า เลขหก เลขหนึ่ง แล้วก็แถมหนึ่งให้อีกตัวเป็นห้าหกหนึ่งหนึ่งเพราะว่าอาทิตย์เนี่ยเด่น เรื่องหนึ่งเบิ้ลเข้าไป ต่อมาวันจันทร์ จันทร์นะ จันทร์นี้หกยังมาอยู่ เจ็ดก็มา สองก็มา แล้วก็สาม อืม วันจันทร์นะ หกเจ็ด สอง สาม ย้ำอีกทีนึงนะ จดให้ครบทุกวันเกิด แล้วบางทีอ่ะโชคมันอาจจะไปออก คนที่เกิดวันอื่นที่ไม่ใช่วันเกิดเราแต่เรารู้ไงก็ได้เปรียบคนอื่น ต่อกันนะต่อเลยนะ ต่อมาวันอังคาร อังคารเลขเด่นได้แก่เลข เจ็ดมาอีกแล้วเจ็ด นะหนึ่ง สาม แปด อังคารเจ็ดหนึ่ง สามแปด พอวันพุธ ตอนนี้พุธแล้วนะ พุธหนึ่งเด่นออกมา หนึ่งสอง สี่ เก้า วันพุธหนึ่งสองสี่เก้า ต่อมาพฤหัสบดี พฤหัสบดีเลขสอง เลขสาม เลขห้า เลขศูนย์ พฤหัสบดีสองสามห้าศูนย์ ต่อมาศุกร์ สาม สี่ เลขชอบเรียงกันนะวันนี้ หก แปด ศุกร์สามสี่ หกแปด แล้วมาจบที่เสาร์ เสาร์ สี่ ศูนย์ ห้า เจ็ด สองคือสี่ศูนย์ห้าเจ็ดเดี๋ยวในครั้งนี้อาจารย์จะบอก เลขเด่นที่ น่าจับตามอง คือเลขสามนะในงวดนี้ ครั้งหน้าเดี๋ยวอาจารย์จะมาบอกประกอบให้ว่า จะต้อง เป็นสามแล้วไปในทางไหนต่อเพราะว่าเรายังไม่จบในครั้งเดียวหรอกครั้งต่อไปอาจารย์จะมาวิเคราะห์เป็นลายราศีให้ส่วนใครที่เน้นย้ำเลยว่า พอได้รับเลขแล้วเราอยากมีพลังมีให้เลือกสามอย่าง ไล่เรียงไปเลยนะ อย่างแรกเนี่ย ให้เราส่งชื่อสกุลมา อาจารย์ให้ส่งตอนนี้ได้เลยนะ วิธีการส่งคือไม่ใช่พิมพ์ตรงนี้นะชื่อชื่อสกุล กดไปที่โปรไฟล์จะมีไลน์ของอาจารย์อยู่แล้วไปส่งชื่อสกุลทางนั้นบูชาครูร้อยเก้าสิบเก้าบาทเขาเรียกว่าเทียนพลิกชีวิต เทียนพลิกชีวิตเนี่ย จะจุดต่อหน้าท่านท้าวเวสสุวรรณจะมีทั้งหมดสามเล่มหนึ่งคนเนี่ยอาจารย์จะชื่อประสิทธิ์สามเล่มเลยนะแล้วจะขานชื่อเรา ต่อหน้าท้าวเวสสุวรรณตอนบ่ายสองตรงวันหวยออกเพราะว่าเป็นช่วงที่ ใกล้หวยออกแล้วท่านจะประทานพรสูงสุดไง เทียนเวสสุวรรณพลิกชีวิตมีสามเล่มได้แก่เวสสุวรรณนะ พลิกเอา โชคของเราเข้ามานะ คือท่านน่ะจะบันดาลโชคสองบันดาลทรัพย์จากทุกทิศทุกทางแล้วสามบันดาลวาสนา ให้เรามีวาสนาได้เงินจากทุกทางนั้นแบบนี้บูชาครูร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะเทียนพลิกชีวิตนะ ส่งชื่อสกุลมาแล้วรออธิษฐานจิตอยู่ที่บ้านบ่ายสองตรงอาจารย์น่ะจะไลฟ์สดๆแล้วก็มีหน้าที่แค่อธิษฐานจิต พร้อมกับอาจารย์ ส่วนใครที่ ทำไปแล้วหรือยังไม่ได้ทำก็แล้วแต่ตอนนี้ยังทัน เรียกว่ายันมหาเศรษฐี ยันมหาเศรษฐีนี่เอาชื่อสกุลน่ะมาใส่ลงไป ในยันที่มีการเรียกทรัพย์รับโชค ครบทุกทิศทาง ใส่กรอบทองสวยงามแบบนี้ แล้วให้อาจารย์ปลุกเสกให้เรียบร้อยแล้วจัดจัดส่งไปให้เรา นะ ใครที่ได้รับไปแล้วเอามาอธิษฐานจิตให้ดี อย่างยันมหาเศรษฐีนี่เราได้รับยันไปเราก็ไปอธิษฐานจิต ใครที่ส่งชื่อสกุลมาแล้วถึงยังไม่ได้รับก็อธิษฐานจิตได้ทันทีเช่นเดียวกันเพราะว่าอาจารย์จะประสิทธิ์ชื่อทันทีที่เราบูชาครูมา แบบนี้สี่ร้อยเก้าสิบเก้าสำหรับคนที่ทำคนเดียวนะ ส่วนใครบอกอาจารย์ขอแรงสุดเลย ท้าวเวสสุวรรณท่านเป็นเจ้าทรัพย์ขอท่านบันดาลทรัพย์บันดาลโชค ชั้นสูงสุดขอจุดเทียนท้าวเวสสุวรรณเจ้าทรัพย์แบบแรงสุดเลยองค์ใหญ่ๆอย่างนี้นะอันนี้เป็นเทียนนะพวกเรา ที่เป็นสีเหลืองเนี่ยเป็นสัญลักษณ์ที่อาจารย์จะประสิทธิ์มนต์ที่เรียกทรัพย์เข้าไปแรงสุดสีเหลืองเหมือนสีทองคำอย่างเงี้ย เรียกว่าเทียนเวสสุวรรณเจ้าทรัพย์เก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาท ซึ่งแรงนะใครที่เน้นย้ำรางวัลใหญ่เนี่ย ให้จัดเลยนะเทียนเวสสุวรรณเจ้าทรัพย์ จุดบ่ายสองตรงวันหวยออกวิธีการส่งชื่อสกุลกดที่โปรไฟล์ส่วนตัวจะเข้ามาที่ไลน์อาจารย์ค่อย มาบูชาครูแล้วก็ พิมพ์ชื่อสกุลส่งมาแล้วก็รออธิษฐานจิตตอนบ่ายสองตรงของวันหวยออกนะ ก็ใครฟังสรุปไม่ทันนะ จะดูจากหน้าจอนี้หรือ จะกดโปรไฟล์นะกดไลน์เข้ามาขอโดยตรงก็ได้ ก็ขอให้ทุกคน รับเคล็ดลับโชคลาภรับเลขเด่นไปก่อน ใครติดตามอาจารย์เดี๋ยวจะมีเลขเด่นมาประกบกันประกอบกันจนเป็นความสุขความสำเร็จนะจนเป็นเลขที่สมบูรณ์แบบพอที่พวกเราจะนำไป ให้ เกิดโชคลาภนะให้เฮงให้ปังจำไว้ว่า คนที่มีดวงมาพบกัน นับว่าเคยมีวาสนาเกื้อกูลกันเหมือนที่เรามาพบมาเจอกันนี่แหละ การที่เรามาเจอกันน่ะ พวกเราอาจจะเคยช่วยอาจารย์เอาไว้ วันนี้อาจารย์มาบอกโชคบอกลาภเรา นะเป็นการตอบแทนไป หรือเราอาจจะเพิ่งพบเจอกัน ก็มาทำความรู้จัก มาทำให้เกิดความรู้สึกที่ดีมาทำให้เกิดชีวิตที่ดีขึ้น สาธุใครที่มีจิตศรัทธาต่อกันขอให้ได้ โชคลาภขอให้ได้ปลดหนี้ปลดสิน ได้ร่ำรวยได้เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐี ให้ชีวิตนี้ได้สุขสมหวังดังใจปรารถนาใคร ที่อยากรอดพ้นจากวิกฤตก็ขอให้รอดพ้น ใครนะที่อยาก ได้ปลดหนี้สินออกไป นะ หรือว่าใครเลยเนี่ยที่อยากจะมีเงินสักก้อนหนึ่งนะ มาเริ่มต้นชีวิตใหม่ ให้ชีวิตนั้นน่ะ มีแต่ความสุขความสมหวังดังที่ ปุถุชนพึงปรารถนาจะพึงมีพึงได้ และได้มาพบกันวันนี้ได้เลขที่ดี ได้เคล็ดลับที่ดี เหนือสุดยอดใดได้ส่งชื่อสกุลมาจุดเทียน มาทำยันมหาเศรษฐี นะ จะเป็นเทียนเล็ก นะจะเป็นเทียนใหญ่ จะได้ทำยันแบบ คนเดียว ทำยันแบบ คู่รัก ให้ร่ำรวยไปด้วยกันแบบนี้ ก็ย่อมได้ทั้งหมดก็ขอให้เป็นโชคเป็นลาภเป็นวาสนาที่ได้มาพบเจอกันในวันนี้ นับจากวันนี้ไปอาจารย์เนี่ย จะตั้งจิตถึง ทุกคนที่มีจิตศรัทธา โดยเฉพาะคนที่ส่งชื่อสกุลมาทำยันเศรษฐี คนที่ส่งชื่อสกุลมาจุดเทียนนะเพื่อเสริมโชคลาภโดยตรง อาจารย์มุ่งเน้นประเด็นเลยนะว่าคนที่ติดตามอาจารย์เนี่ยมันต้องเกิดประโยชน์เกิดสุขกับชีวิตบ้างไม่มากก็น้อย ได้เลข ได้โชค ได้ความสำเร็จ ได้ความสุข ได้ปลดหนี้ปลดสิน ให้ได้ตั้งตัวได้เลย แล้วก็ร่ำรวย แล้วก็เอาความสมบูรณ์เอาความสุขของเรานี้ ไปบอกกล่าวไปเผื่อแผ่กับคนที่เขายังไม่รู้ไม่รู้จักในเส้นทางนี้ ก็ให้เขาได้มาพบเจอกันแล้ววันนั้นจะเป็นวันที่เราเริ่มปีติเหมือนที่อาจารย์มีความสุขใจในทุกวัน ที่ได้มาพบกับพวกเราแล้ววันหนึ่งจะเป็นวันสำเร็จของพวกเรา พบกัน